สวัสดีครับ คุณครูทุกท่าน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวนิภานพดลทุกคนครับ ผมชื่อนายณัฐกรพงษ์บุญอุ่น เบอร์หนึ่ง ชื่อเล่นชื่อกร อยู่ชั้นม .ห้าทับสิบ แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีนครับ เจอผมได้ทุกวันนะครับที่ป้ายหน้าโรงเรียน ผมยืนสวัสดีทักทายทุกคนอยู่นะครับ งานอดิเรกของผมนะครับคือการฟังเพลงและปลูกต้นไม้ครับ การฟังเพลงและปลูกต้นไม้เนี่ยช่วยทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียดได้นะครับ และสีของต้นไม้เนี่ยยังให้ความรู้สึกชุ่มชื่นนะครับ มีชีวิตชีวาอีกด้วยครับ ซึ่งลองไปนำนำไปทำตามมันได้นะครับ ที่ผมมาพบกับทุกคนในวันนี้นะครับ เนื่องจากผมมีภารกิจที่จะมาแนะนำตัวนะครับ แล้วพูดนโยบายในการพัฒนาคณะสีนิภานพดลศรีแสกของเราครับ โดยนโยบายของผมมีดังนี้ครับ หนึ่ง เราจะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่คณะสีรับผิดชอบครับ อย่างเป็นระบบระเบียบ โดยนะครับที่พวกเรานะครับและทุกๆคนเนี่ยจะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่ในที่คณะสีรับผิดชอบครับ รวมไปถึงพื้นที่ต่างๆภายในโรงเรียนด้วยเพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับ สอง อำนวยความสะดวกคอยประสานงานระหว่างนักเรียนและคุณครู ให้ทำงานกันอย่างราบรื่นไม่มีคลื่นสะดุดครับ แล้วผมจะเป็นสื่อกลางระหว่างนักเรียนและคุณครูในการทำงานต่างๆ ภายในคณะสีเพื่อให้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็เข้าใจกันครับ สาม จัดระเบียบการจัดการงานต่างๆ ภายในคณะสีนะครับ ให้เรียบร้อยเข้าถึงง่าย ติติงเพื่อสร้างสรรค์ได้ครับ สี่ รับฟังความคิดเห็นของทุกคนครับ เพื่อจะนำมาพัฒนานะครับของสีเรานะครับ ให้ตาสเกินต้านไปเลยครับ ในส่วนของประสบการณ์ที่ผ่านมาในรั้วเขียวเหลืองของผมนะครับ ประสบการณ์ในการทำงานในคณะสี เข้าร่วมนะครับกิจกรรมกองเชียร์ในงานกีฬาสีเทพนนท์เกมปี สองพันสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมการบริหารกีฬาสีเทพนนท์เกมปี สองพันสิบแปด เป็นผู้ช่วยสตาฟเชียร์และช่วยสวัสดิการในกองเชียร์ ร่วมเดินขบวนพาเหรดและเป็นนักแสดงร่วมกับเชียร์ลีดเดอร์ กีฬาสีเทพนนท์เกมปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวแทนของคณะสีในการประกวดชุดรีไซเคิลที่เทศบาลตำบลปลายบาง ร่วมเดินขบวนพาเหรดและเป็นตัวแทนถือธงของคณะสีนิภานพดลศรีแสดและเป็นสตาฟเชียร์ในงานกีฬาสีเทพนนท์เกมปี สองพันยี่สิบ ครับ ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากให้สีเราปังต้อง number one เท่านั้น number one นะน้องนะ number one นะน้องนะ ขอบคุณครับ